แล้วมาดูรวมช็อตฮาปั่นประสาทลิงชิงบอลวงเมสซี่เนมารามอสวอลเกอร์ทุ่มจนแบราโดหลบนี่คือรวมช็อตบ้าๆรวมความฮาปั่นประสาทของวงการฟุตบอลครับมาดูช็อตแรก speed มาเอาแล้วมันเบรกไม่อยู่พื้นมันลื่นดังหมับโอ้ยร่วงลงไปกองเจ็บแทนครับ สตั๊ดมันเบรกไม่ได้ดังใจเพื่อนต้องเข้ามาหามาครับดอกนี้นับแปดไปมาดูพี่เสื้อส้มกันต่อกับลีลาเตะฟรีคิกที่ไม่เหมือนใครครับโอ้ยมันลีลาท่าเยอะแล้ววิ่งมาซัดติดติดแล้วเสื้อดาวไม่พอใจถีบเลยครับโอ้โหดูครับ แม่อะไรมันจะลีลาพลิ้วไหวขนาดนั้นทำระยีระยำใจวิ่งเข้ามาแล้วเตะขวาติดเต็มเต็มพุงครับ มาดูกันต่อเร็วๆไวๆเป๊ปกับจังหวะเตะขวดแล้วโหยต้องวิ่งเข้าไปขอโทษขอโพยกันยกใหญ่ครับขวดดอกนี้มันไซเข้ามานั่งฝั่งลีดครับแล้ววิ่งไปแทบไม่ทันน่ารักน่ารักกันไปมาดูกันต่อกับจังหวะเต็มหำที่ลูกชอส่งเข้าประกวดดูชัดชาชัดชัดถึงกับสะบัดจุกๆครับ โอ้โหขอเวลาจุกแป๊บจานมาดูกันต่อเมื่อแฟนบอลขอลูกอมอันเชลอตตีครับแล้วแกก็ให้ครับเหลือจะเชื่อครับโอ้โห ขอลูกอมแล้วก็ได้จริงมาดูเปลสนามคนนี้กันบ้างครับจะถีบให้หงายสุดท้ายนักเตะหงายเองครับโอ้โหนักเตะบอกกูเดินออกดีกว่าพี่อย่างน้อยก็เจ็บน้อยกว่านี้เยอะครับดูครับ คำเมืองใช้คำว่าก้นตั้งปอดครับจุกจริงๆมาดูสุดยอดผู้รักษาประตูกับปล่อยฮุกขวาเข้าหน้าตรงกกหูผู้ตัดสินดูแล้วนับแปดให้เข้ามุมธงมาดูจังหวะเตะดอกนี้แล้วหลุดหลุดแต่กองหน้าไม่มีแรงครับ โอ้โห ขามันอ่อนฉับพลันแดดมันร้อนแดดมันแรงจะวิ่งไปเก็บบอลสุดท้ายถลายล้มลงไปกอง มาดูกันต่อเร็วๆไวๆเลยครับบอลเปิดจังหวะนี้โอ้โหชนเสาแล้วเด้งหน้าผู้รักษาประตูเข้าโกตัวเองครับเหลือจะเชื่อครับว่ามันจะเกิดแต่มันก็เกิดไปแล้วมาดูเสื้อชมพูกันบ้างกับจังหวะเตะมุมหันมองกล้องแล้วบอลก็เข้าไปเหนือจัดเหนือจริงครับมึงเป็นใครวะเฮ้ย โอ้โห มาดูพี่เสื้อแดงกันบ้างจะถอยมารับสุดท้ายหงายหลังล้มลงไปกองบอลยังไม่มาแต่พี่แกหงายรอไปแล้วดูเสื้อม่วงกันบ้างเขี่ยมาจังหวะนี้ปั๊มไปมาเสื้อขาวหลุดจอๆแล้วยิงขวาชนเสาครับ โอ้ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงมาดูผู้ช่วยผู้ตัดสินครับกับจังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นโอ้ยฟาเบียโน่ครับ ละครครับละครละครเหมือนจะเอาออสการ์ครับร่วงลงไปกองดูวอลเกอร์ทุ่มจังหวะนี้แมราโดต้องหลบครับ โอ้ยจะให้มงจะพักอกหรือจะทำอะไรครับหน้าแทบพังครับ มาดูกันต่อกับจังหวะลูกสูตรเล่นวนวนวนหมุนหมุนเปิดมุมเข้ามาแล้วได้โขกเข้าด้วยครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ ลูกสูตรที่ไม่มีใครคาดคิดครับตัวประกบนี่คู่แข่งงงหมดครับว่ากูต้องเอาตัวไหนดีสุดท้ายกลายเป็นประตูดอกนี้ไปมาดูจังหวะเตะมุมที่เสื้อขาวจู่ๆไปสะกิดแอะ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 ขอวัดไซส์หน่อยครับอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยน้องๆหนูๆนี่ควรให้คำแนะนำผู้ปกครองเลยนะครับว่าจังหวะแบบนี้คืออะไรมาดูลิงชิงบอลวงเปเชที่ฮาคิมี่อยู่ตรงกลางครับเอ็มปาเป้เนมารามอสเอาจนหัวหมุนดูครับจังหวะเดียวเนี่ยครับเนี่ยครับมันจะฆ่ากันตายครับเนี่ยครับโอ้โหโอ้โหสุดท้ายนอนดีกว่าครับฮาคิมี่ แหมดูเขาต่อกันสิครับเนี่ยครับระดับโลกของแท้ครับซ้ายขวาได้หมดทีเดียวเคาะไปมาสุดท้ายฮาคิมี่บอกว่ากูล้มดีกว่าพี่ มาดูกันต่อกับหน้าผู้ตัดสินจังหวะนี้ที่บอกว่าเกไม่มีสิทธิ์ครับ โอ้โหดูครับหน้าตาลีลาเย้ายวนเหลือเกินมาดูลอดห่วงจังหวะนี้เตะโอ้โห ไม่รอดครับเต็มห่วงเลยครับฮู้ฮู้ฮู้แต่ไม่ใช่ห่วงที่ถือครับเป็นอีกห่วงหนึ่ง มาดูกันต่อกับจังหวะหลอกแบบดิจิตอลนี่ครับนี่นี่อาฮะอาฮะอาฮะดูดูครับ โอ้ยแอฟริกาเนี่ยมันลีลาเขาขึ้นชื่อจริงๆครับอะไรมันจะพลิ้วไหวขนาดนั้นแหละครับนี่ถ้าเป็นจอยกดกันอนาล็อกพังไปเลยและเหล่านี้คือรวมความฮาอันแสนจะปั่นประสาทรวมช็อตบ้าๆของวงการฟุตบอลครับ